เขาอยากจะมีตามสิ่งที่ต้องการ เขาไม่ได้อยากอยู่อย่างพอเพียง
อืม
ถ้าเกิดจากครอบครัวที่พี่โตมามันเป็นการแข่งขันนะ เช่น คือทำงานเก็บเงิน เก็บนู่นเก็บนี่เสร็จปุ๊บเอาไประเบิดตอนสงกรานต์เพื่อที่จะให้โชว์ญาติเขาเห็นว่ากูเข้าไปทำงานในกรุง
อืม อุ้ย อืม
เพื่อที่จะได้มีชีวิตดีมีรถขับด้วยนั่นแต่หาได้ไหมไอ้เหี้ยเลือดตาแทบกระเด็นเลยในเบื้องหลังอ่ะทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเหรอเนี่ยมันสะท้อนทำให้เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยมีปัญหาเรื่องโครงสร้างการจัดการระบบระเบียบชีวิตรัฐแม่งไม่มาการันตีไม่มีการลงมาจัดระเบียบ
อืม
จริงนะคนนิวซีแลนด์นับว่าการทำงานเสียภาษีเนี่ยคือการ คือการทำให้ประเทศแข็งแกร่งนะ แต่ที่ไทยเนี่ยไอ้ประเทศเหี้ยนี่แม่งมองยังไง สถาบันกษัตริย์มาอันดับหนึ่งทหารข้าราชการตำรวจตรงนี้นั่น คือมึงเอางบไปอัดกันตรงนั้นน่ะแล้วคนในชาติเป็นอะไรหมดอ่ะ ไอ้เหี้ยประเทศมันไม่ได้มั่นคงมั่งคั่งด้วยกองทัพหรือว่าอาวุธยุทโธปกรณ์นะเว้ย
ตอนแรกถามพี่ตั้งนะว่าถ้าพี่ตั้งอยู่ไทยจะมีโอกาสได้แบบใช้ชีวิตแบบนี้ตอน ตอนไหน คิดว่ามีไหม
โอ้ยากถ้าอยู่ไทยอ่ะ
เออ
อยู่ไทยพี่ก็เป็นได้แค่หนุ่มโรงงานอ่ะ
อ่า
แล้วก็ เป็นเหมือนเป็นเป็นทาสอ่ะเป็นแรงงานทาสอ่ะเป็นทาสกษัตริย์แต่ต้องไปเป็นทาสที่ทำงานอีกอ่ะ
อืม อืม
เออ จริงๆนะ
โหเห็นพี่ตั้งมีลูกสามคนแบบเอาตัวผมเองนะถ้าอยู่ไทยอ่ะ คือแบบแค่ตัวคนเดียวอ่ะยังแบบอือหือ ยังยากอ่ะมีลูกคนหนึ่งอ่ะกว่าจะโตมาอย่างเงี้ยค่าใช้จ่ายมันเยอะมากเลยนะ เออ แต่ที่นี่คือรัฐบาลอะไรคือเขา ดูไอ้นี่หมดเลยใช่ไหม นี่
คือ
เรื่องการดูแลสมมติตั้งแต่เกิดเลยอะ
เรื่อง เอ่อรัฐบาลเขาดูแลตั้งแต่เกิดเลยตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ฝากครรภ์เลยดีกว่าเขามีมิดไวฟ์มาให้ทุกอย่างฟรีหมดเพราะว่า
อืม อืม
เอ่อเงินภาษีที่เราทำงานแล้วเสียไปเนี่ยมันเอาไป ย้อนกลับไปกระแทกหน้าประชาชนไงแล้วไง
อืม
มันไม่เหมือนไทยไงตรงที่ว่า ถ้ามึงไม่ใช่ชนชั้นสูงหรือไม่มีธุรกิจหรือไม่ได้เป็นพวกนายทุนหรือไม่ได้เป็นกษัตริย์
อืม
หรือไม่ได้เป็นข้าราชการระดับสูงเนี่ย คือมึงก็ไม่ต่างอะไรกับพวกทาสที่แม่งเหมือนกับว่าแม่งโยนเศษขยะเศษอะไรให้แดกอ่ะมันต้องต้องเปรียบแบบนี้เลยนะเพราะว่ามันมีการแบ่งชนชั้นชัดเจนไง
อืม อืม อืม
ความเป็นรัฐสวัสดิการมัน มันไม่มีเลยอ่ะบาทสามสิบพี่ก็ยังมองว่ามันก็ยังเป็นอะไรที่ค่อนข้าง
อืม
ค่อนข้างยังเข้าถึงไม่ได้มากเท่าไหร่
อืม
นะ
แสงสวย
ที่พี่พามาเดินที่สุสานวันเนี้ย
อืม
ตรงนี้มันก็คือที่ที่คนนิวซีแลนด์เนี่ยหลังที่เขาเกษียณ ก็เขาก็จะมานอนมา เขาเรียกว่าไงอ่ะ แบบพักผ่อน forever อยู่ที่นี่ตลอดกาล
หลังเกษียณนะ
อ่าหลังเกษียณหรือบางคนอาจจะตายก่อนเกษียณก็จะมานอนกันที่นี่
อืม
โซนนี้น่าจะเป็นโซนสุสานโบราณ สุสานเก่ามากเนี่ยถ้าถ้าเกิดสังเกตป้ายหลุมศพนะ ก็ไม่ต้องให้เห็นชื่อนะเห็นแค่ตัวปีพอก็จะเนี่ย เสียชีวิตตอนปีวันที่ยี่สิบเก้ากันยายน หนึ่งเก้าสี่สาม <laughs> อะไรยังไม่เกิดกันเลย
โอ้หนึ่งเก้าสี่สาม
บางหลุมนี่เป็นร้อยปีแล้วบางหลุมนี่ร้อยร้อยห้าสิบร้อยหกสิบปีแล้วแล้วก็บางหลุมก็เป็นยุควิกตอเรียนด้วย ถ้าถ้าเกิดดูอ่ะ
หนึ่งเก้าสามเก้า
ใช่ โอ้ถ้าพี่อยู่ไทยนะพี่คงไม่มีปัญญาซื้อรถป้ายแดงดีๆอย่างนี้ขับหรอกเพราะว่าพี่โตมากับชนชั้นรากหญ้าไง
อืม อืม
บ้านอ่ะจนต้องบอกเลยว่าจนแบบจนกลัดเลยอ่ะ
อืม
แล้วก็พ่อก็เป็นหนุ่มโรงงานแม่ก็เป็นคนอยู่บ้านเลี้ยงลูกแล้วก็ ต้องกู้หนี้ยืมสินต้อง คือมันเป็นชีวิตปกติของคนชนชั้นรากหญ้าชนชั้นแรงงานเลยที่อยากจะถีบตัวเองให้ดีอ่ะ
อืม
แต่มันดีไม่ได้เพราะว่าโครงสร้างมันไม่เอื้อให้เราลืมตาอ้าปากไงก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินทั้งนอกระบบทั้ง นู่นนี่นั่น
เอาจริงนะผมคิดนะถ้า ถ้าถ้าผมอยู่ไทยนะก็คือแบบให้มีชีวิตแบบพี่ตั้งอย่างตอนเนี้ยโหน่าจะแบบไม่รู้อายุเท่าไหร่แหละ
เอาอย่างนี้ดีกว่า แบบ แบบแบบที่หลายๆคนเห็นอะตอนนี้พี่เพิ่งสามสิบเอ็ดใช่ไหม
เออ
สามสิบเอ็ด
ดู
บ้านมีแล้วรถโอ้โหรถเปลี่ยนทุกปีรถบ้านลากไปเที่ยวทุกที่แล้วก็เที่ยวแบบทุกอาทิตย์ เงินเหลือๆชีวิตมีความสุขลูกๆกินอิ่มนอนหลับ
อืม
เมียก็มีความสุขเพราะอะไรอ่ะเพราะหนึ่งเราไม่ต้องกังวลเลยไงว่าเราทำงานเนี่ยเงินมันจะพอครอบครัวไหมเพราะหนึ่งรัฐบาลเนี่ยเขาจัดการจัดแจงดูแลเขาดูแลพลเมืองเขาโคตรดีเลยนะ ต้องต้องต้องพูดอย่างนี้เลยเพราะว่าหนึ่ง เราทำงานมาเนี่ยรายได้ของเราก็ส่วนหนึ่งละ Family Tax Credit จากรัฐบาลก็ส่วนหนึ่งละ การรักษาพยาบาลฟรีส่วนหนึ่งละ รวมถึงโรงเรียนก็เรียนฟรีส่วนหนึ่งละเสร็จปุ๊บรายได้เข้ามาเราเต็มๆแล้วลูกล่ะรัฐบาลเขาก็จัดการดูแลให้แล้วยิ่งอ่ะสมมตินะสมมติถ้าอ่ะสมมติว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีรายได้น้อยเขาทำยังไง รัฐบาลเขาจะมองว่าโอเคเงินส่วนนี้คุณได้มาน้อยใช่ไหมไม่พอไม่พอยาไส้ให้คนในครอบครัวเขาก็จะมี เขาเรียกว่ายังไงอ่ะแบบเงินช่วยเหลือให้อีก
อืม
คือมันเป็นระบบรัฐสวัสดิการที่มันแบบ ค่อนข้างโอเคอ่ะแต่ประเทศไทยมันบริหารประเทศไทยมันบริหารกันมั่วซั่วไปหมด
อืม อืม
มันเละมันเละทุกอย่างเอาจริงๆเนี่ยกระทรวงที่ควรอัดฉีดเงินให้มากที่สุดเนี่ย ควรจะเป็นกระทรวงสาธารณสุข
อืม
เพราะว่าถ้าทุกคนสุขภาพดีปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย มึงจะไปเรียนมึงก็ไปได้อย่างมีความสุขแข็งแรงไม่มีโรคไปทำงาน ก็ถือว่า จริงนะคนนิวซีแลนด์นับว่าการทำงานเสียภาษีเนี่ยคือการ คือการทำให้ประเทศแข็งแกร่งนะ แต่ที่ไทยเนี่ยไอ้ประเทศเหี้ยนี่แม่งมองยังไง สถาบันกษัตริย์มาอันดับหนึ่งทหารข้าราชการตำรวจตรงนี้นั่น คือมึงเอางบไปอัดกันตรงนั้นน่ะแล้วคนในชาติเป็นอะไรหมดอ่ะ ไอ้เหี้ยประเทศมันไม่ได้มั่นคงมั่งคั่งด้วยกองทัพหรือว่าอาวุธยุทโธปกรณ์นะเว้ย ถ้าเกิดคนในชาติเนี่ยมันไม่ป่วย มึงมีแรงไปเรียนมึงมีแรงไปทำงานมึงเรียนอนาคตมันก็มีมึงไปทำงานมึงก็ได้เสียภาษีแล้วก็ภาษีก็วนเวียนพัฒนาประเทศจุนเจือครอบครัวหรือแม้กระทั่งช่วยเหลือยามที่ตกงานรวมถึงเป็นเงิน retire ตอนหลังเกษียณด้วยซ้ำ
อืม
เนี่ยมันระบบมันควรจะเป็นแบบนี้ไอ้เหี้ยแม่งกลับตาลปัตรไปหมดเลยไอ้ประเทศเหี้ยเนี่ยแม่งกษัตริย์แม่งกระสูบเลือดสูบเนื้อชิบหายนิวซีแลนด์ก็มีกษัตริย์นะ
อืม อืม
ในหลวงชาลส์ที่สามนี่ไง
อืม
แต่เขาก็ไม่ได้อยู่ในสถานะปรสิตเขาอยู่ในสถานะที่เป็นสัญลักษณ์แล้วก็อยู่ใต้รัฐธรรมนูญ
อืม อย่างแท้จริง
เนี่ย เอออย่างแท้จริงเนี่ยเนี่ยคนเขาด่ากันชิบหายไปป่วงเลยเนี่ยไม่เห็นมีใครเขาจับยัดคุกเลย อืม
อืม แล้วแบบเอาจริงเงินเกษียณที่ไทย คือเกษียณมาอย่างเงี้ยทำงานมาทั้งชีวิตได้เดือนละหกร้อยบาท โหเฉลี่ยวันเท่าไหร่
โอ้ยนิวซีแลนด์คนแก่เกษียณที่นี่
ยี่สิบบาทเออได้เท่าไหร่เออพี่เออ
ได้เยอะอยู่พี่โอ้ยเรื่องนี้
เหมือนเคยได้ยินประมาณ ถ้าจำไม่ผิดนะ อาทิตย์ละประมาณสี่ร้อยยี่สิบหรือสี่ร้อยเจ็ดสิบดอลไหม
ประประมาณนั้นแหละเพราะแล้วยิ่งถ้าเป็นคนที่เขาทำงานด้วยเนี่ย เขาอาจจะได้เยอะกว่านี้แล้วก็เขาจะมีเงินพวกเขาเรียกว่า KiwiSaver เอามาใช้อีกหรือว่าเขาจะมีเงินบำนาญเขาเขาจะมีเงินเก็บของเขาบางคนก็เกษียณแล้วก็ยังทำงานต่อได้ก็มี
อืม
ต้องสังเกตนะว่าคนแก่ที่เนี่ยเวลาแกเวลาพวกเขาเกษียณนะทางนู้นยังไม่ได้ไปลองไปดูด้วย
อ่ะไปดู
คนแก่ที่เนี่ยเวลาเขาเกษียณแล้วนะสังเกตดิ จะซื้อรถหรูๆรถแพงๆให้หลานขับให้ให้หลานนั่ง
อืม
ซื้อบ้านดีๆอยู่คือวัยเกษียณเนี่ยมันที่นิวซีแลนด์อ่ะมันเป็นวัยแห่งแห่งแห่งการพักผ่อนจริงๆอ่ะพักผ่อนแบบว่า แบบว่าอยากแบบว่าเหมือนกับว่ากูไม่ต้องไปทำงานเหนื่อยไม่ต้องไปอะไรมากมายแล้วแต่เงินกูยังได้หนักกว่าเดิมตอนได้มากเท่าเดิมได้มากกว่าเดิมตอนทำงานหรือ
อืม
ได้เท่ากับตอนทำงานอะไรประมาณเนี้ย
อืม
อืม
แล้วแบบรู้สึกว่าคนไทยเหมือนทุกช่วงอายุเลยนะแบบต้องทำงานหนักตลอดเลย
โอ้ยก็ดูครอบครัวพี่ที่ไทยเดฮา
เออ อืม
เนี่ยเกษียณกันไปหมดแล้วเนี่ยยังหนี้สินยังไม่หมดเลยเนี่ย
เออ เออเป็นไงเกษียณก็ยังแบบยัง
ครอบครัวพี่เนี่ยที่ไทยเนี่ย
อืม
แล้วก็ อะไรอีกนะดูอย่างตัวพี่เด
อืม
พี่มาอยู่นิวซีแลนด์ได้ไม่กี่ปีมีทุกอย่างอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
อืม
ทั้งๆที่ว่างานก็ตำแหน่งคล้ายๆกันตำแหน่งเดียวกันกับตอนที่ทำอยู่ไทยเป็นช่างซ่อมเป็น
อืม
maintenance
อืม
แล้วก็แถมทำงานอยู่นิวซีแลนด์ทำงานน้อยกว่าด้วย
อืม
ทำงานน้อยกว่าและชั่วโมงก็น้อยกว่าแต่เงินได้มากกว่าเวลาเหลือเยอะกว่าพาครอบครัวไปเที่ยวได้ทุกอาทิตย์
อืม
มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยอ่ะเนี่ย คือถ้ามึงจะบอกว่าก็เพราะมึงไม่ขยันก็เพราะว่ามึงขี้เกียจไม่ใช่นะอยู่ไทยกูทำงานหนักชิบหายไปป่วงเลยไอ้เหี้ยหนักกว่าตอนอยู่นิวซีแลนด์อีก
หนักกว่านี้แล้วนะ
แม่งเงินเดือนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ขนาดอยู่บ้านกับพ่อกับแม่ด้วยยังไม่รอดเลย
และเนี่ยคือที่มาเที่ยวคือสังเกตคือแบบ แบบดูแบบหน้าตาพี่ตั้งคือแบบไม่มีเรื่องเครียดของงานแบบคือพักผ่อนก็คือพักผ่อนจริง
ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เล้งก็ตัดสลับภาพพวกที่ว่าพี่ไปเราไปทงไปเที่ยวกันเอาลงด้วยให้คนเขาได้ดูกันแต่เขาหาว่าไอ้เหี้ยตั้งแม่งบ้าน้ำลายอะไรประมาณนี้
ๆใช่ใช่ อืม
คือ อยู่ที่นิวซีแลนด์เนี่ย work life balance เนี่ยแม่งเริ่มตั้งแต่คุณสตาร์ทเข้าทำงานแล้ว
อืม อืม
ไม่มีนะไปประเภทที่หัวหน้างานจุกจิกบ้าให้ทำงานงี่เง่าเหมือนอยู่ไทยไม่มี อยู่ที่นี่คือกฎหมายคือกฎหมายและอีกที่สำคัญที่สุดคือ คนที่ทำงานที่เป็นลูกจ้างในไทยเนี่ย จะต้องพึ่งสหภาพแรงงาน เพราะว่านั่นคือที่พึ่งสุดท้ายของพวกเขา
อืม
เพราะเขาพึ่งใครไม่ได้โครงสร้างรัฐไม่คุ้มครองเขารวมถึงตัวเขาเองก็ไม่ได้มีอำนาจในการที่จะ หาทางแก้ไขว่าเนี่ยสิ่งที่มันผิดปกติหรือสิ่งที่เขาคิดว่ามันถูกเอาเปรียบเนี่ยมันมันต้องมันต้องได้รับการแก้ไขแบบไหนสุดท้ายสหภาพแรงงานก็เป็นคนของบริษัทส่งมา สหภาพแรงงานก็เป็นคนที่ ยศหยิ่งเจ้าใหญ่เยอะแยะเลยหลายๆที่เป็นหมด
อืม
พี่สังเกตละอย่างยกตัวอย่างบริษัทสหภาพแรงงานบริษัทไทยฮอนด้าเนี่ย
อืม
บริษัทไทยฮอนด้าเนี่ยมีสภาพแรงงานแต่สภาพแรงงานของไทยฮอนด้าเนี่ยเอาจริงๆก็ไม่ได้แทบจะไม่ได้ช่วยพนักงานเลยด้วยซ้ำ ถือว่าเป็นแค่เป็นเหมือนกับว่า แค่เป็นตัวเจรจาต่อรองเป็นพิธีแต่ถามว่าใครได้ผลประโยชน์สูงสุดก็บริษัทไม่ใช่พนักงานแต่นิวซีแลนด์เนี่ย กฎหมายสิทธิมนุษยชนกฎหมายแรงงาน หรือกฎหมายต่างๆเนี่ยคือมันจัดเต็มมาให้แล้วโดยที่ไม่ต้องพึ่งสหภาพแรงงานเลย เนี่ยพี่ลางานหยุดที่หายไปป่วงเลยเนี่ยแถมเงินก็จ่ายเต็มๆด้วย
อ๋อที่ตอนแรกอะตอนอยู่ไทยนะสงสัยทำไมแบบรู้สึกฝรั่งแม่งมาเที่ยวมาเที่ยวอะไรวะสองเดือนสองเดือนเงี้ยหยุด
ก็ก็ ปีปีที่แล้วปีที่แล้วพี่ลางานไปสามสิบแปดวัน
เออ อืม
นี่ก็แล้วก็นี่ก็ลาอีกแล้วเนี่ย
อ่า
เนี่ยยังท่องเที่ยวอยู่เนี่ย
ไม่ใช่แล้วเขาเที่ยวมันเป็นเดือนแต่ตอนอยู่ไทยคืออาทิตย์หนึ่งอะสมมติไปเที่ยวเงี้ยกลับมาคือแดกมาม่านะ
อยู่ไทยอะนะ
คือแบบ
ไม่ต้องอะไรมากหรอกเอาจริงๆนะ
<laughs>
อันนี้พูดตรงๆเลยว่า
เออ
คนไทยเนี่ยทำงานถ้าถ้าเป็นสังคมโรงงานหนุ่มโรงงานสาวโรงงานหรือชนชั้นแรงงานเนี่ย
อืม อืม
เราทำงานเพื่อเก็บตังค์แล้วก็เอาไประเบิดอีกทีหนึ่งปีใหม่สงกรานต์เข้าพรรษาแค่นั้นเองแล้วก็จบกลับมาทรมานเหมือนเดิมอันนี้คือกล้าพูดได้เต็มปากเลย
อืม
มันมีอยู่แค่นี้จริงๆ เพราะว่า มันเป็น ถ้าเกิดจากครอบครัวที่พี่โตมามันเป็นการแข่งขันนะเช่น คือทำงานเก็บเงินเก็บนู่นเก็บนี่เสร็จปุ๊บเอาไประเบิดตอนสงกรานต์เพื่อที่จะให้โชว์ญาติกูเห็นว่ากูเข้าไปทำงานในกรุง
อืม อุ้ย เออ
เพื่อที่จะได้มีชีวิตดีมีรถขับด้วยนั่นแต่หาได้ไหมไอ้เหี้ยเลือดตาแทบกระเด็นเลยในเบื้องหลังอ่ะ
โห
มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะสังคมไทยอ่ะ
อันนี้เรื่องจริงเลย
แล้วแม่งก็ใช้อะไรเกินตัวแต่ในขณะเดียวกันเองเนี่ยพี่เข้าใจนะสังคมพวกเขาเพราะอะไรเขาอยากจะมีตามสิ่งที่ต้องการเขาไม่ได้อยากอยู่อย่างพอเพียง
เออ อืม อืม
แต่โครงสร้างของประเทศไทยรวมถึงการการันตีแรงงานค่าแรง สวัสดิการที่เขาควรได้รับมันไม่มีไง
อืม
เขาก็เลยต้องหาทางออกโดยการสนอง need โดยการไปกู้หนี้ยืมสิน
อืม
เล้งเห็นไหมว่าของที่พี่ที่มีแต่อย่างไม่ว่า property ไม่ว่าจะเป็นรถไม่ว่าจะเป็นบ้าน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นรถบ้านนู่นนี่นั่นอ่ะ คือมันทำงานแป๊บเดียวมาซื้อเงินสดได้หมดเลย
อืม
พี่เนี่ยเห็นครอบครัวพี่ที่ไทยเนี่ยโตมากับหนี้สิน พี่ก็เลยคิดว่ากับแฟนว่าเรามาอยู่นิวซีแลนด์แล้วเนี่ย
อืม
คือแต่บ้านนี้มันมันสดไม่ได้ไงเงินมันก้อนใหญ่
อืมอืม
แต่มันก็โอเค แต่พวกรถ หรือว่าพวกอ c เซสซอรีต่างๆ หรือว่าพวก รถบ้านหรือว่าอะไรที่ว่ามันไม่ได้ใช่เท่ากับราคาบ้านส่วนมาก
อืม
พี่จะซื้อด้วยเงินสดหมด เพราะพี่ตัดปัญหาเรื่องการเป็นหนี้เป็นสินนี่แหละ
อืม
ที่ว่า นี่แหละที่ว่าพี่พยายามคิดกับก้าวคิดกับแฟนมาตลอด
อืม
แล้วโครงสร้างของประเทศนิวซีแลนด์แม่งเอื้อด้วยสิ เพราะว่าทำงานแป๊บเดียวมึงเก็บตังค์ได้แล้วอะ
อืม
เก็บตังค์แล้วก็ไม่ใช่หมายถึงว่าเนี่ยอย่างที่พี่ไปเที่ยวหลาย ๆ ที่สังเกตไหม ถลุงเงินเยอะขนาดเนี้ยยังเหลือเงินเก็บอีกนะ
อืม
ยังเหลือเงินทำนู่นทำนี่ต่อได้อีก ยังเหลือเงินให้ลูกไปกินนู่นซื้อนี่ไปนี่ไปนั่นได้อีกเนี่ย แล้วคนที่นี่มันเลยเที่ยวกันตอนทำงานเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปเที่ยวตอนเกษียณไง
อืม อืม
เนี่ย มันก็เป็นอย่างเงี้ย คนไทยเนี่ยผมเห็นนะ ที่พูดเหมารวมเลยเพราะอะไรเพราะส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้
อ่า
ถ้าไม่ใช่ลูกท่านหลานเธอหรือไม่ใช่คนระดับสูงเนี่ยเพราะอะไร
อืม
คนพวกเนี้ยเขาอยากไปเที่ยวตอนไหนก็ได้ไปเที่ยวแต่คนไทยที่ทำงานเนี่ย คือถ้าเกิดหกสิบหรือหกสิบห้าเนี่ยปุ๊บ retire ตัวเองโอ้ยไม่ไหวแล้วแก่ปวกเปียกไอ้เหี้ยรักษามะเร็งบ้างไปนู่นไปนี่มั่งก็พอแล้วก็ไงจะไปเที่ยวตอนแก่พี่สังเกตหลายหลายหลายคลิปหรือว่าหลายโพสต์หรือว่าหลายที่ว่านักข่าวพยายามแชร์กันไปเรื่องเกี่ยวกับว่า
อืม
เนี่ย สองผัวเมียวัยเกษียณไปเที่ยวหลังวัยเกษียณพี่มองแล้วพี่สมเพชนะ
อืม
คือไอ้เหี้ยแล้วตอนที่มึงทำงานตอนที่มึงมีชีวิตประมาณอายุที่มึงยังมีแรงมึงมึงมึงทำอะไรกันน่ะมึงทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเหรอเนี่ยมันสะท้อนทำให้เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยมีปัญหาเรื่องโครงสร้างการจัดการระบบระเบียบชีวิตรัฐแม่งไม่มาการันตีไม่มีการลงมาจัดระเบียบบริษัทเองมันก็เอาหาทางได้เปรียบที่รัฐมันไม่ใส่ใจแม่งก็เลยมึงเป็นทาสกูทุกชาติไปมึงก็ทำงานไปซะแล้วเกษียณกูก็โยนเงินให้มึงแล้วมึงก็ไปไหนก็เรื่องของมึงเพราะมันไม่ใช่ความรับผิดชอบของบริษัทแล้ว
อืม อืม อืม
เนี่ยเมืองไทยเป็นแบบนี้พวกโครงสร้างบริษัทแม่งเป็นแบบนี้หมด
อืม
เนี่ย
เหมือนอยู่ไทยคือชีวิตไม่แน่นอนเลยนะ
โอ้ยมันไม่แน่นอนหรอกแค่ออกไปปากซอยแม่งก็ไม่รู้สิบล้อจะข้าไปชนไปแดกเปล่าไหนจะกฎหมายความเร็วที่มันไม่มีการควบคุม
อืม อืม
ไหนจะขับมอขับมอเตอร์ไซค์กันซ้อนสามซ้อนสี่อันนี้อันตรายมากนะ
อืม
คือคือไม่ได้เหยียดนะแต่นิวซีแลนด์ทำแบบนี้ไม่ได้นะ ผิดกฎหมายนะ
จริง